เพื่อนๆใกล้หมู่บ้านที่ชื่อว่านีมีป่าที่ยิ่งใหญ่และหนาที่ยาวนานซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด และนกมากมายบริเวณขอบป่ามีกระท่อมเล็กๆที่หญิงม่ายคนหนึ่งอาศัยอยู่เธอ ชื่อเมฆนาอายุ ประมาณ 25-30 ปีสามีของเธอเสียชีวิตไปเมื่อปีก่อนด้วยโรคร้ายเมฆนาไม่มีใครให้พึ่งพาเธอเก็บฟืนจากป่า และทำงานเย็บปักถักร้อยในหมู่บ้านเพื่อเลี้ยงชีพเธอสวยงามแต่ดวงตาของเธอ เต็มไปด้วยความเศร้าลึกซึ้งเพราะคนในหมู่บ้านมักเยาะเย้ยความเหงาของเธอ แต่มคณาไม่เคยใส่ใจคำพูดของใคร เธอใช้ชีวิตเพียงเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐาน และผ่านวันไปอย่างยากลำบาก วันหนึ่งขณะที่เมฆนากำลังเก็บฟืนในป่าลิงตัวใหญ่ตัวหนึ่งกระโดดลงจากต้นไม้ และนั่งลงตรงหน้าเธอเมฆนารู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่เมื่อลิงไม่แสดงท่าทีทำร้าย และจ้องมองเธอนิ่งๆ เธอก็เริ่มสงบลงเธอสบตาลิงอย่างช้าๆ และถามว่าเจ้าเป็นใคร ต้องการอะไร ลิงก้มศีรษะลงราวกับเข้าใจคำพูดของเธอเมฆนายิ้มเบาๆแล้วกลับไปทำงานของเธอลิงนั่งอยู่ที่นั่น และมองเธอต่อไปเมื่อเมฆนาเริ่มมัดฟืนลิงเข้ามาช่วยเธอทำให้เมฆนาตกใจเธอลูบหัวลิงด้วยความรักและกล่าวว่า เจ้ามีความเข้าใจดีจัง ตั้งแต่วันนั้นลิงตัวนั้นมาหาเมฆนาทุกวันบางครั้งมันนำผลไม้มาให้บางครั้งก็ช่วยงานเล็กๆน้อยๆบางครั้งมันก็นั่งเล่นหน้าห้องของเธอ จนถึงเย็นชีวิตของเมฆนาเริ่มมีสีสันเธอเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง และความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาระหว่างเมฆนากับลิงก็เริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อเมฆนารู้สึกเหงาลิงจะพยายามทำให้เธอยิ้มเมื่อเธอเศร้ามันจะนั่งข้างๆและวางหัวบนไหล่ของเธอเมฆนาเริ่มรู้สึกว่าลิงตัวนี้เป็นเหมือนสมาชิกครอบครัว คืนหนึ่งเมฆนานั่งอยู่นอกกระท่อมมองแสงจันทร์อย่างเพลิดเพลินเธอเห็นลิงนั่งอยู่บนกิ่งไม้ใกล้ๆและจ้องมองเธอเธอยิ้มและถามว่า เจ้าจะอยู่กับข้าตลอดไปใช่ไหม ลิงกระโดดลงมานั่งข้างเท้าของเธอเมฆนายกมันขึ้นมากอด และลูบหัวมันด้วยความรักคืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เมฆนาไม่รู้สึกถึงความเหงา วันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ของเมฆนากับลิงยิ่งแน่นแฟ้นวันหนึ่งเมฆนาล้มป่วยเธอ มีไข้สูง และนอนอยู่ในกระท่อมลิงนั่งข้างๆด้วยความกังวลมันนำผลไม้จากป่ามาวางไว้ข้างหน้า เธอเมฆนาลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก และถามว่า ทำไมเจ้าเป็นห่วงข้ามากขนาดนี้ ลิงมองตาเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความรักที่ลึกซึ้งเกินคำพูดเมฆนาคว้ามือของมัน และหลับไปลิงนั่งเฝ้าเธอตลอดทั้งคืนไม่กี่วันต่อมาเมฆนาหายดีเธอรู้สึกว่าขาดลิงไม่ได้ และทั้งสองกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของกันและกัน เมฆนาเริ่มรู้สึกว่าลิงตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ธรรมดามันมีบางอย่างที่เหมือนวิญญาณเก่าแก่ที่กลับเข้ามาในชีวิตของเธอคืนหนึ่งฝนตกหนักเมฆนานั่งอยู่ในกระท่อมลิงมานั่งข้างๆเธอในแสงฟ้าผ่าเธอเห็นดวงตาของลิงสว่างวาวเธอลูบหัวมัน และถามว่า เจ้าจะอยู่กับข้าตลอดไปใช่ไหม ลิงวางหัวลงในตักของเธอน้ำตาไหลจากดวงตาของเมฆนาเธอรู้สึกว่าช่องว่างในใจของเธอถูกเติมเต็มแล้ว ต่อมาเมฆนาเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเธอรู้สึกคลื่นไส้หิวบ่อย และร่างกายเริ่มเปลี่ยนไปเธอไปหาหมอในหมู่บ้านหมอบอกว่า เมฆนาเธอตั้งครรภ์เมฆนาตกใจและถามว่าเป็นไปได้อย่างไรข้าไม่มีสามีหมอมองตาเธอและกล่าวว่า แต่นี่คือความจริง เมฆนาสับสนเธอนึกถึงคืนที่ลิงนอนเคียงข้างเธอ และรู้สึกถึงความสงบแปลกประหลาดเธอเริ่มสงสัยว่าลิงอาจเกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ของเธอความกลัวและความสับสนเริ่มครอบงำเมฆนายังคงเห็นลิงทุกวันมันยังคงช่วยเหลือและดูแลเธอเหมือนเดิมแต่ใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามนี้คือความรักหรือปาฏิหาริย์หรือเป็นคำสาปลิงตัวนี้เป็นสัตว์ธรรมดาหรือเทวะหรือวิญญาณที่ถูกสาปเธอไม่มีคำตอบข่าวการตั้งครรภ์ของเมฆนาเริ่มแพร่กระจายในหมู่บ้านผู้คนเริ่มนินทาว่าหญิงไม่ตั้งครรภ์ได้อย่างไรบางคนกล่าวหาว่า เธอทำบาปบางคนบอกว่า เธออาจถูกปีศาจร้ายเข้าสิงเมฆนารู้ว่า เธอไม่ได้มีความสัมพันธ์กับชายใดแต่การตั้งครรภ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเธอนึกถึงคืนฝนตกหนักที่ลิงนอนในอ้อมกอดของเธอวันหนึ่งขณะที่เมฆนานั่งอยู่นอกกระท่อมลิงนั่งอยู่บนกิ่งไม้และมองเธอเธอถามว่า เจ้ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้า ลิงจ้องตาเธอด้วยสายตาที่ลึกซึ้งเหมือนคืนนั้นน้ำตาไหลจากดวงตาของเมฆนาเธอกล่าวว่า ข้ารักเจ้าแต่เป็นไปได้อย่างไรที่เจ้าเป็นสาเหตุของการตั้งครรภ์นี้เมื่อชาวบ้านรู้ว่าเมฆนาตั้งครรภ์สภาในหมู่บ้านเรียกตัวเธอมาสอบถามหัวหน้าหมู่บ้านถามอย่างเข้มงวดว่า บอกความจริงมาใครคือพ่อของเด็กในท้องเจ้า เมฆนาก้มหน้าและตอบว่าข้าไม่รู้ชาวบ้านกล่าวหาว่าเธอโกหกบางคนบอกว่าเธอ ต้องมีชู้เมฆนารวบรวมความกล้าและกล่าวว่า ในชีวิตข้าไม่มีชายใดแต่มีลิงตัวหนึ่งที่อยู่กับข้าทุกวันช่วยเหลือข้าและเป็นที่พึ่งของข้าหัวหน้าหมู่บ้านหัวเราะและกล่าวว่าเจ้ากำลังบอกว่าลิงทำให้เจ้าได้ท้อง ชาวบ้านหัวเราะเยาะแต่เมฆนายังคงจริงจังเธอกล่าวว่าข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ตั้งแต่ลิงตัวนี้เข้ามาในชีวิตข้าพบความเปลี่ยนแปลงชาวบ้านเริ่มตีตัวออกห่างจากเมฆนาพวกเขามองว่า เธอเป็นตัวอัปยศเด็กๆไม่มาเล่นใกล้กระท่อมของเธออีกเธอรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ความกลัวเพียงอย่างเดียวของเธอคือจะเลี้ยงลูกในโลกนี้ได้อย่างไรเธอยังคงรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของเด็กในครรภ์แต่ใจของเธอยังคงสับสน วันหนึ่งขณะที่เมฆนานั่งอยู่ในกระท่อมลิงเข้ามานั่งข้างๆและวางศีรษะลงบนตักของเธอเธอมองตาและถามว่า เจ้ากำลังซ่อนอะไรจากข้า ลิงมีน้ำตาคลอเธอตกใจและถามว่าเจ้าร้องไห้ ลิงจับมือของเธอเมฆนารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ลึกซึ้งแต่ก่อนที่เธอจะถามอะไรต่อลิงลุกขึ้น และวิ่งเข้าป่าเธอตะโกนเรียกแต่ลิงไม่หันกลับมามอง วันรุ่งขึ้นนักบวชผู้ทรงศีลมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านเล่าเรื่องของเมฆนาให้ฟังนักบวชเรียกตัวเธอมาและกล่าวว่า เด็กในครรภ์ของเจ้าไม่ใช่เด็กธรรมดามันเป็นผลจากวิญญาณพิเศษเจ้ามีสัตว์ใดเกี่ยวข้องหรือไม่ เมฆนาตอบว่า มีลิงตัวหนึ่งที่ดูแลข้าแต่ตอนนี้มันจากไปแล้วนักบวชกล่าวว่าลิงนั้นไม่ใช่ลิงธรรมดามันคือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสาปให้อยู่ในร่างสัตว์ เมื่อมันได้รับความรักจากเจ้าคำสาปนั้นก็สิ้นสุดลง เมฆนาตกตะลึงเธอถามว่าเด็กนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือ นักบวชตอบว่าใช่ เด็กนี้เป็นผลจากความรักระหว่างมนุษย์และสัตว์แต่เมื่อเด็กนี้เกิดภัยอันตรายใหญ่หลวงจะมาถึงเด็กนี้ จะต้องต่อสู้เพื่อการดำรงอยู่เจ้าต้องปกป้องมันเมฆนากลัวและถามว่าลิงนั้นไปไหน นักบวชตอบว่ามันกลับสู่ร่างเดิมแล้ว แต่เมื่อภัยมามันจะกลับมาช่วยเจ้า เวลาเคลื่อนผ่านไปครรภ์ของเมฆนาโตขึ้นชาวบ้านยังคงมองเธอด้วยความสงสัย แต่เมฆนามีพลังใหม่ในใจเธอมั่นใจว่า จะปกป้องลูกของเธอได้วันหนึ่งขณะเก็บฟืนในป่าเธอได้ยินเสียงน่ากลัวจากพุ่มไม้งูยักษ์ย้ายสีดำปรากฏตัวต่อหน้าเธอเมฆนากลัว และถอยหลังแต่ทันใดนั้นลิงตัวนั้นก็ปรากฏขึ้นมันกระโดดใส่งู และผลักมันออกไปงูหายไปในความมืดลิงมอง เมฆนาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรักก่อนจะวิ่งกลับเข้าป่า เมฆนาเข้าใจแล้วว่าเด็กในครรภ์ของเธอไม่ใช่เด็กธรรมดาการปรากฏตัวของลิง และการปกป้องเธอจากงูเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเหตุการณ์ใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแต่เธอยังคงสงสัยว่าลิงคือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จริงหรือ และถ้ามันเป็นเช่นนั้นทำไมมันถึงจากเธอไป เมื่อถึงเวลาใกล้คลอดร่างกายของเมฆนาหนักอึ้งการเคลื่อนไหวลำบากขึ้นชาวบ้านยังคงตีตัวออกห่างคืนหนึ่งเกิดพายุใหญ่เมฆนานั่งอยู่ในกระท่อม และได้ยินเสียงฝีเท้าด้านนอกเธอเปิดประตู และเห็นชายในชุดดำถือตรีศูลยืนอยู่เขากล่าวว่า เด็กในครรภ์ของเจ้าไม่ใช่เด็กธรรมดาข้ามานี้ เพื่อเอาชีวิตมันข้าคือการเกตปีศาจแห่งความมืด เมฆนากลัวแต่ยืนหยัดและกล่าวว่าเจ้าจะทำร้ายลูกของข้าไม่ได้ ทันใดนั้นลิงปรากฏตัวขึ้นมันต่อสู้กับการเกตอย่างดุเดือดลิงใช้หางจับตรีศูลและโยนกาวเกตุลงพื้น ปีศาจกรีดร้องและสลายไปในแสงสว่างลิงมองเมฆนาด้วยความสงบ และสัมผัสมือของเธอทันใดนั้นมันก็เปลี่ยนร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม เมฆนาตกตะลึงชายหนุ่มกล่าวว่า ข้าไม่ใช่ลิงธรรมดาข้าคือบุตรของเทวะที่ถูกสาปเมื่อเจ้ารักข้าด้วยใจบริสุทธิ์คำสาปนั้นก็สิ้นสุดลงเด็กในครรภ์ของเจ้าเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลแห่งสากล แต่การเกตและพลังมืดจะพยายามทำลายมัน เจ้าต้องปกป้องเด็กนี้ เมฆนาถามว่าทำไมเจ้าจึงทิ้งข้าไป เขาตอบว่าข้าต้องพิสูจน์ว่าเจ้ามีพลังปกป้องลูกของเจ้าได้ข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอแม้เจ้าจะมองไม่เห็นข้าเขากลับร่างเป็นลิงและวิ่งเข้าป่าเมื่อถึงวันคลอดท้องฟ้ามืดมิดการเกตปรากฏตัวอีกครั้งและข่มขู่เมฆนาเธอยืนหยัดและกล่าวว่า ลูกของข้าอยู่ภายใต้การปกป้องของสวรรค์ ลิงปรากฏตัวอีกครั้งและต่อสู้กับการเกตมันโยนตรีศูลกลับและทำลายปีศาจนั้นลิงหันมามองเมฆนาด้วยความรักและกล่าวว่าถึงเวลาที่เจ้าจะเผชิญโชคชะตาเมฆนารู้สึกเจ็บปวดจากการคลอดลิงวางมือบนศีรษะของเธอ และเด็กทารกที่มีแสงทองสว่างไสวก็ถือกำเนิดลิงกล่าวว่า เด็กนี้คือสัญลักษณ์ของมนุษย์และเทวะเขาจะปกป้องความจริงและความยุติธรรมเจ้าต้องปกป้องเขาเมฆนากอดลูกของเธอและสัญญาว่าจะปกป้องเขาลิงกล่าวว่าภารกิจของข้าสิ้นสุดแล้วข้าจะกลับสู่ร่างเดิมแต่เมื่อเด็กนี้ตกอยู่ในอันตรายข้าจะกลับมาเมฆนาน้ำตาคลอและถามว่าเจ้าเป็นใคร ลิงตอบว่าข้าคือบุตรของเทวะ และข้าจะเป็นผู้พิทักษ์ของเจ้า และลูกของเจ้า จากนั้นมันก็หายไปในแสงทอง เมฆนามองท้องฟ้าและรู้สึกว่าชีวิตของเธอมีทิศทางใหม่ ชาวบ้านที่เคยดูถูกเธอเริ่มนับถือเธอราวกับเทวีเธอเลี้ยงดูลูกด้วยความรัก และความกล้าเธอมั่นใจว่า เมื่อลูกของเธอเผชิญอันตรายลิงศักดิ์สิทธิ์จะกลับมาช่วย เพื่อนๆเรื่องราวของหญิงม่ายและลิงตัวนี้เป็นอย่างไรบ้าง ฝากคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์ และแชร์วิดีโอนี้ และสมัครสมาชิกช่องด้วยขอบคุณมาก